โหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดก็คือความรู้นะครับเป็นองค์ความรู้เป็นหลัก หลักศาสตร์แต่โบราณนะที่นำมาใช้ประโยชน์ให้ทุกท่านเนี่ยนำไปใช้ได้นะไม่ไม่ใช่แค่ฟังฟังกันมาอย่างเดียวนะแต่ให้รู้หลักไปด้วยเหมือนที่เทปก่อนๆที่ผมได้อธิบายถึงคำว่าโหราศาสตร์นะครับ โหราศาสตร์คืออะไรโหราศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์วิชาที่ว่าด้วยดาราศาสตร์การเคลื่อนที่ของดวงดาวนะบนท้องฟ้า นะและเกิดการจดบันทึกสถิติเกิดการจดบันทึกสถิตินะครับ กลายเป็นสถิติศาสตร์ขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่ง มีการคำนวณ การเคลื่อนที่มีการใช้ปฏิทินสุริยญาติการเคลื่อนที่ดวงดาวต่างๆมีการคำนวณใช้คณิตศาสตร์คำนวณอย่างแม่นยำนะ แล้วก็มี บรรยายโวหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทกลอนนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาการแปลความเนี่ยเป็นศาสตร์ที่รวมกันเอาไว้นะทั้ง ดาราศาสตร์คณิตศาสตร์ นะครับ วรรณกรรมรวมไปถึงสถิติศาสตร์เนี่ยรวมกันเป็นโหราศาสตร์ แล้วการที่ใช้มาดูดวงดาวต่างๆเนี่ยเพราะอันนี้จะใกล้วันที่ยี่สิบเอ็ดไปก็มีคนถามกันเข้ามาอีกนะเพราะคลิปที่แล้วที่เป็นเรื่องสุริยปราคาสุริยุปราคาเนี่ยก็มีคนดูกันเยอะนะ
ค่ะ
คราวนี้ผมขยายความเพิ่มนะเพราะครั้งที่แล้วเนี่ย พอพูด ไปถึงเรื่อง เอ่อ ภัยพิบัติ ก็กลัวอีกอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็อย่ากลัวมากนะเพราะมันเป็นอย่างนี้เขาบันทึกกันมาอย่างนี้ คนสมัยก่อนเนี่ย เขาดูดวงดาว
ค่ะ
นะ มีปฏิทินยึดยึดปฏิทินนะ ที่ใช้กันมาเนี่ย เรียกว่าตั้งแต่สมัยโรมัน นะปฏิทินที่พวกเราใช้กันเนี่ยนะปฏิทินสุริยญาติการเคลื่อนที่ของดวงดาวคือสมัยโรมันเลยนะ อาณาจักรโรมันเนี่ยที่ในหนังที่แบบโอ้โหใช้ดาบฟันกันคือสมัยก่อนขนาดนั้นเลยนะ สามพัน ปีเนี่ยก่อนคริส ก่อนคริสตกาลสักสักสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยปีประมาณนี้นะ คือจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะ ที่ปกครองอาณาจักรโรมัน ก็ได้สร้างปฏิทิน ขึ้นมา ปฏิทินเอาจากปฏิทินดาวนี่แหละปฏิทินดาว มาเป็นปฏิทินที่เราใช้กัน นะในช่วงแรกเนี่ยจะมีแค่ เริ่มเดือนมีนานะมกราคมกุมภาพันธ์ไม่มีมีนาเมษาพฤษภาจนจนไปถึงธันวา แต่พอดูไปดูมาก็ดูดวงดาวกันอย่างเงี้ยนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปเล่าไปแล้วว่าเวลาที่เขาดูดวงดาวเนี่ยเขาเกิดการสังเกตนะครับสังเกตว่าเอ๊ะ พอช่วงเวลาแบบนี้ กลุ่มดาวบนท้องฟ้าเรียงตัวแบบนี้นะมองเห็นเป็นกลุ่มดาวแพะมองเห็นเป็นกลุ่มดาววัวมันอยู่ในช่วงช่วงเดือนไหนเขาก็เลยสร้างเป็นเดือนขึ้นมาว่าเอ้ยพอเห็นดวงกลุ่มดาวแบบนี้ ก็เป็นเดือนแบบนี้ พอเห็นกลุ่มดาวแบบนี้เป็นเดือนแบบนี้ก็เลยเกิดระบบปฏิทินขึ้นมานะอันนี้คือเป็นศาสตร์ที่ใช้มาหลายพันปีนะ พอเกิดระบบปฏิทินนะขึ้นมาปุ๊บ มี พอพอสร้างขึ้นมาใช่ไหม จูเลียสซีซ่าเนี่ยเขามีมีมีเดือนอยู่เดือนหนึ่งที่ชื่อว่าควินติติส เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น July ให้เป็นชื่อเขาให้เป็นแบบชื่อเขานะควินติติสก็เปลี่ยนไปเป็นเป็น
อืม
July คราวนี้จูเลียสซีซ่า เสียชีวิตไปตายไปแล้วนะ ลูกชายก็ขึ้นครองราชย์ ลูกชายก็มาปรับปฏิทินอีกนะมาปรับปฏิทิน
ค่ะ
นะปรับปฏิทินให้ให้ถูกต้อง แล้วก็เปลี่ยนชื่อเดือนอีกเดือนหนึ่ง เป็นชื่อตัวเองก็คือ
ค่ะ
ลูกชายนี่ชื่อพระเจ้า ออกัสตุสนะออกัสตุสเออออกัสตุสนะ
ออกัสตุส ออกัสตุส
สมัยโบราณก็จะมี อุดอุดตุ๊ดตุ๊ดอะไรกันอย่างนี้
อันแสดงว่าภาษาคำว่าออกัส
เพอร์ซิอุสอย่างเงี้ยเหรอ
เออเพอร์ซิอุสโอ้สมัยโรมันเลยพระเทพเจ้าโรมันเพราะ
ตุสนี่ก็มีมานานแล้วดิ เป็นพันปีแล้วนะ
อย่างที่บอกว่าคนโบราณนับถือเทพเจ้านับถือธรรมชาติไง เทพเจ้าแห่งสายน้ำกับโพไซดอน อย่างเงี้ยเทพเจ้าแห่งสายฟ้าอย่างเงี้ยก็เพอร์ซิอุสอะไรอย่างเงี้ยนะเออซุสอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะมีเทพเจ้าฉะนั้นสมัยโบราณสมัยอาณาจักรโรมันเนี่ยก็จะมีศาสตร์อย่างเนี้ยนะแล้วก็มีการจดบันทึก
อืม
เรื่องดวงดาวเรื่องแผนที่เรื่องปฏิทิน แล้วในสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการดู ข้างขึ้นข้างแรม
เหมือนเราเลยนะอาจารย์
นะ เอาก็ที่ไอ้ใช้กันอยู่เนี่ยมันมาจากโบราณ
อืม
อืม
นะมันมันมาจากโบราณไง
อืม
แล้วมีการจดบันทึกการเคลื่อนที่ของดวงดาวจดบันทึกเพราะคนโบราณเนี่ยเขาจะสังเกตสังเกตอะไรก็คือพอเขามองบนท้องฟ้าเอ้าทำไมเห็นดวงจันทร์เต็มดวง พอช่วง ข้างขึ้นเห็นไหมก็จะเห็นโอ้โหพระจันทร์เพ็ญ พอข้างแล้วอ้าวทำไมดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเขาก็จะเห็นเอ๊ะมันมีช่วงเวลาที่เต็มดวงมีช่วงเวลาที่เป็นเสี้ยวมีช่วงเวลาที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
คนโบราณเขาก็สังเกตและเขาสังเกตไปอะไรอีก พอ พอพระจันทร์เต็มพระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์อยู่ตรงไหน เอ๊ะน้ำมันขึ้นด้วยลงด้วยเห็นไหม
ดูน้ำขึ้นน้ำลง
นี่คือ คือมันเกิดการสังเกตนะ
อืม
ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยมันผูกไปถึงน้ำขึ้นน้ำลงไง คนโบราณเขาศึกษา ปฏิทินดาว นะเขาเริ่มจากดวงดาวเริ่มจากการสร้างแผนที่ดาว แล้วกำหนดเป็นปฏิทินที่ใช้กันอยู่ตั้งแต่ต้นต้นปีมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเลยนะ เห็นกลุ่มดาวเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้นะ นาซาเองเนี่ย เจอกลุ่มดาวขึ้นมาอีกกลุ่มดาวหนึ่งนะ และถ้าประกาศใช้นะวงการดาราศาสตร์โหราศาสตร์จะสั่นสะเทือนเลยนะ
อืม
เพราะอะไรจากเดิมที่มีลัคนาสถิตสิบสองราศีใช่ไหมถ้าประกาศอีกหนึ่งลัคนาขึ้นมานะงงกันเลยคราวนี้เขานาซาเขาเจอกลุ่มดาวงูนะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่มดาวฉะนั้นถ้าจะเอามาเรียงเป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวขึ้นมานะจะกลายเป็นสิบสามลัคนาราศี
อืม สิบสามลัคนาราศีแล้ว
คราวนี้จะมึนกันอีก
แล้ว
ครับ
เราต้องเรียนกันใหม่
ทีนี้
เรียงกันใหม่เลย
<laughs> ต้องเรียนกันใหม่
เรียนกันใหม่สรุปมานั่งว่าไอ้สมมติว่าตอนนี้ละธนูอาจจะเปลี่ยน
เออต้องขยับกันอะต้องมีการขยับแต่อันนี้คือยังไม่ประกาศแต่มีการศึกษาวิจัยกันเรียบร้อยอันนี้ผมเท้าความเพื่อเพื่อที่จะมาพูดถึงเหตุการณ์ธรรมชาติเรียกว่าสุริยุปยสุริยุปราคาเนี่ยนะฉะนั้นคือที่มามันมาอย่างนี้มันมาจากโรมันเลยศึกษาดวงดาวเปลี่ยนแปลงนะเขาศึกษากันเขานับกันจนกระทั่งนะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่มีปีอธิกสุรทินเนี่ยต้องมียี่สิบเก้าวันเมื่อก่อนเดือนกุมภาเขามีสามสิบวันด้วยซ้ำนะแต่พอเดือนกุมภามีสามสิบวันพระเจ้าออกัสตุสนี่แหละที่พอเปลี่ยนเดือนสิงหาเขาใช่ไหมเดิมทีสิงหามีสามสิบวันแต่ในสมัยโบราณคือสมัยโรมันเนี่ยเขามองว่าเลขคู่เนี่ยเป็นเลขแห่งความโชคร้ายพระเจ้าออกัสตุสก็เลยเติมสามสิบเอ็ดเข้าไปที่เดือนสิงหา
อาจ ต้องขยับ อืม
พอเติมสามสิบเอ็ดไปที่เดือนสิงหาก็เลยไปลดเดือนกุมภาซะจากสามสิบเลยเหลือยี่สิบเก้า
อ๋อ เหลือยี่สิบเก้า
เออแล้วพอเหลือยี่สิบเก้าเสร็จปุ๊บเขาก็คำนวณกันอีกนับกันเนี่ยคือคือศาสตร์เหล่านี้นะเขานับกันเป็นพันๆปีนะเขาสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงดาวสังเกตธรรมชาติสังเกตทุกอย่างแล้วก็จดบันทึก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 เสร็จกลายเป็นตำราตำราก็ตกทอดกันมาเป็นพันๆปีจนพวกเราก็มาใช้ตำราปฏิทินต่างๆนะพอเขาทำกันอย่างนี้ปุ๊บปรากฏว่าเดือนกุมภาเขาบอกว่ามันเหลือเศษมันเหลือเศษนะปีหนึ่งต้องมีสามร้อยหกสิบห้าใช่ไหมถ้าถ้าเดือนกุมภามียี่สิบเก้ามันจะเหลือเศษเศษจุดสองห้าเขาก็เลยเอาจุดสองห้าเนี่ยมาซ้ำสี่ปีให้มีวันยี่สิบเก้าหนึ่งครั้งเดือนกุมภาพันธ์ก็เลยมียี่สิบเก้าวันเนี่ยสี่ปีครั้งหนึ่งก็คือปีอธิกสุรทิน
ใครเกิดยี่สิบเก้ากุมภานี่
เออต้องรอสี่ปีฉลองวันเกิดแล้ววิธีคำนวณเขาก็คำนวณกันยังไงปีคริสตศักราชเขาใช้คริสตศักราชนะครับหารด้วยสี่ถ้าหารลงตัวก็คือปีนั้นจะมียี่สิบเก้าวันฉะนั้นอย่างปีนี้สองศูนย์สองศูนย์ใช่ไหมหารด้วยสี่มันก็ลงตัวพอดีเลยห้าห้า
อืม
ก็เลยเดือนกุมภามียี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้า
อ่ะอันนี้พูดให้ฟังเรื่องปฏิทินธรรมชาติก่อนแล้วสิ่งที่ที่มาที่มันจะมาต่อคืออะไรคือการเคลื่อนที่ของดวงดาวต่างๆนี่แหละมันจึงมาเกิดผลบนโลกนะที่เขาบันทึกกันมาตลอดมาบันทึกกันมายาวนานเลยหลายพันปีให้เราได้รู้ได้เห็นว่าอ๋อ ที่มาคือมันมาจากธรรมชาตินะเวลาดาวเรียงตัวนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะเกิดสุริยุปราคาเนี่ย มันเกิดการเรียงตัวของสามดวงดาวก็คือโลก ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เรียงตัวกัน เวลาเกิดการเรียงตัวอย่างนี้นะ ดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เวลาเกิดการเรียงตัวมันเกิดน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้ว นะมันเกิดการทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงแต่ครั้งนี้เวลามาเรียงตัวอยู่ด้านหน้านะมาเรียงตัวอยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็เลยเกิดเงา นะเกิดเงา ตกบนพื้นโลก
รอบนี้จะจะจะเยอะไหมคะอาจารย์ถ้า
ก็จะมีตั้งแต่คือประเทศไทยจะเห็นแบบไม่เต็มดวง
อืม
ช่วงที่พาดผ่านมาถึงเนี่ยนะจะพาดผ่านตั้งแต่ โซนแอฟริกาเป็นต้นมา ไล่ตั้งแต่แอฟริกา มาทาง อินเดียมหาสมุทรอินเดียเลียงมาจะมาจากทางฝั่งซ้าย นะครับเขาเรียกว่าเป็น ฝั่งอันดามันนะก็จะมาจากฝั่งฝั่งนั้นนะครับทางอินเดียฉะนั้น ทำไมผมถึงไปทายภัยพิบัติว่าจะมาจากฝั่งพม่า นะถ้าใครไปดูเทปภัยพิบัติเพราะเพราะแนวการเรียงตัวมันมาในแนวนั้นนะแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยมันมีผลต่อโลกนะครับแค่แค่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกเห็นไหมก็เนี่ยเกิดน้ำขึ้นน้ำลง น้ำนี่คืออยู่บนผิวโลกแต่แมกมาเนี่ยมันอยู่ใต้โลก ของเหลวใต้โลกอ่ะโอเคไหม หินเหลวอ่ะ มันก็ถูกดึงโยกไปโยกมากันด้วยโยกไปโยกมากันด้วยนะแล้วครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปแล้วว่า เงาที่ตกกระทบบนพื้นโลกเนี่ย มันเกิดลมมันทำให้เกิดลมแล้วพอเขาพาดผ่านเนี่ยเขาพาดจากแอฟริกามาอินเดียมหาสมุทรอินเดียไล่มาทะเลอันดามันเรียงกันมาอย่างเนี้ย มันจะเกิดลมพายุจากฝั่งนั้นฝั่งอันดามันเนี่ยเข้ามาทางนี้ นะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่มาของธรรมชาติ นะเป็นภัยธรรมชาติฉะนั้นเรารู้ล่วงหน้าเราก็เออมันต้องเกิดก็ไม่ต้องกลัวก็มัน
ก็เทปลงไปตั้งแต่เดือนเดือนมีนาแล้วนะ
มันเป็นอย่างนี้เออมันเป็นอย่างนี้
อืม
นะมันก็จะเกิดอย่างนี้ไงเพราะ คนโบราณเขาสังเกตมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้แล้วส่วนส่วนที่นักวิทยานักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันสังเกตเพิ่มก็คือ การ บิดเบี้ยวของสนามแม่เหล็กหรือในเรื่องของอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะอะไรเพราะแก๊ส แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปทำลายชั้นบรรยากาศคราวนี้เวลาเกิดมาก็จะเกิดรุนแรงขึ้น จากเดิมที่เกิดธรรมดา นะเกิดปกติเขาเกิดกันมาหลายพันปี แต่ทำไมพอพอมาในยุคพวกเราเนี่ยมันแรงขึ้น และไม่ถูกต้องตามฤดูกาลขึ้นอีกต่างหากเพราะมันเบี้ยวมันบิดเบี้ยว นะอันนี้คือธรรมชาติผมเล่าเรื่องธรรมชาติให้ฟังฉะนั้นมันก็ต้องเกิด แต่จะเกิดรุนแรงแค่ไหนก็ขึ้นกับสภาวะปัจจุบันณตรงนั้นนั้นนะครับว่ามันจะเกิดยังไงแต่แนวพาดผ่านเนี่ยมันพาดมาอย่างนี้นะมาจากฝั่ง
ค่ะ
ฝั่งอินเดียนะมาตั้งแต่แอฟริกาไล่มาอินเดียสมหาสมุทรอินเดีย ฝั่งทะเลอันดามันที่ติดตรงพม่าฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ
อย่างตอนนี้โซนอีสานก็เริ่มแล้วนะอาจารย์อาทิตย์จันทร์
อันนั้นอันนั้นก็พายุหมุน
ใช่ไหม
มันมันเคลื่อนผ่านอย่างนี้มันก็จะมีลมพายุ
อืม ค่ะ
เข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติกำหนดไว้แล้วคนโบราณเขาก็บันทึกกันไว้แล้วว่าเมื่อมันมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ มันก็จะ เกิด ภัยธรรมชาติตามมาอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
พี่วีดาถามว่าสุริยปราสุริยุปราคา
นะ
ห้ามออกไปดูอีกหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเอาธรรมชาตินะถ้าเราฟังธรรมชาติแล้ว
ธรรมชาติ
นะ มันเกิดการเรียงตัวเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนด้วยคือสนามแม่เหล็ก นะท่านฟังดีๆนะ คือคือดวงอาทิตย์เองเนี่ยนะเป็นกลุ่มแก๊สกลุ่มแก๊สนะครับ ที่เป็นปฏิกิริยาเคมี ธาตุเขาเรียกว่า ธาตุเบารวมตัวเป็นธาตุหนักเขาเรียกเป็นปฏิกิริยาฟิวชั่นอย่างเงี้ยนะ ปฏิกิริยาฟิวชั่นอันนี้ก็ผมก็ถนัดฟิสิกส์นะก็เล่าสู่กันฟังถ้าใครถามมาก็จะเล่าในสิ่งที่ผมรู้ คือคือดวงอาทิตย์เนี่ยมีการศึกษามาแล้วว่าจะมีการสลับแม่เหล็กสนามแม่เหล็กกลับขั้วนะกลับขั้วเนี่ย ทุกๆสิบเอ็ดปี นะทุกๆสิบเอ็ดปีนะครับ แล้วจังหวะที่ ดวงอาทิตย์กลับขั้วเนี่ยมันก็จะมีจุดดับจุดดับก็คือจุดที่ ที่ไม่มีแก๊สร้อนพวยพุ่ง
ค่ะ
นะ คือแก๊สร้อนตัวนี้มันมีสถานะเป็นพลาสมาเป็นเป็นเป็นสถานะที่สี่ของสสาร เวลาพวยพุ่งออกมาจะเกิด สนามแม่เหล็กออกมาด้วยที่เขาเรียกกัน ลมสุริยะมั่งลม อีออนมั่งอะไรอย่างเงี้ยพายุสุริยะคือเวลาจังหวะที่เรียงตัวเนี่ย โลกก็มีสนามแม่เหล็กนะโลกมีสนามแม่เหล็กดวงจันทร์ก็มีเรียงกันนะความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น แสงที่วิ่งมานะมันก็จะเกิดความแปรปรวนกัน นะอย่างเงี้ย ทำไมคนโบราณเนี่ยที่เขามีในหนังก็มีอะไรก็มีไปออกไปดูแสงจันทร์มั่งไปออกไปดูแสงอะไรแล้วเกิดอาเพศเกิดนี่คือเขาบันทึกกันมาแล้วโอเคไหมเขาบันทึกกันมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นถ้าเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดว่าโหเขาบันทึกตั้งแต่อาณาจักรโรมันนั้นหลายพันปีนะเขาบันทึกกันมาแล้ว ก็ไม่ต้องดูไง ก็อย่าออกไปดูเพราะเขาบันทึกกันมาแล้ว ผมเองพอศึกษาเยอะเข้าผมก็อ๋อเข้าใจแล้วเออ
บางคนอยากเห็น
ในเมื่อ ในเมื่อเขาบันทึกกันมาแล้ว นะถึงแม้วันนี้มันคือถ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็ไปศึกษาทางวิทยาศาสตร์ก็จะรู้เองว่ามันมีผลอะไรบ้างนะอนุภาคอนุภาคผีนะที่เขาเรียกว่านิวทริโนเนี่ย มันจะวิ่งกระจายแบบทุกอนูในร่างกายนะทะลุทะลวงร่างกายทะลุทะลวงทุกจุด มันก็ไม่ควรไปไง ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในบ้านอยู่ในสิ่งที่ป้องกันเออมันก็ย่อมดีสิเออฉะนั้นก็ป้องกันเอาไว้
ครับ
อย่าไปดูนะแค่นั้นแหละนะก็ไม่ได้ให้ดู
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็น่าจะพอได้ ข้อมูลนะนำไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไม่ต้องไปตื่นกลัวนะเพราะมันคือธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นนะเราก็ไประมัดระวังนะครับ